เพื่อนๆ สวัสดี พี่ๆ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนด้วยค่ะเด้อ ในที่สุด วันที่เรารอคอยทุกสุดสัปดาห์ก็มาถึงนะคะ วันศุกร์ มันเป็นวันที่เราดีใจ เพราะอย่างน้อยๆ เราก็ยังจะได้หยุด2 วันนะคะ2 วัน2 วัน ยายว่างได้ยาย บอกว่ายาย ง่วงว่าซั่นว่าเอ้า เต้นอาราบิกยายเต้นอาราบิก คุยได้บ่ ข่อยกลับบ้าน เอาคุยมาคุยมาสวัสดีจ้ะน้องสาว สุดเซ็กซี่ของฉัน กำลังสิ เลิกงาน คุณยายเจอาสวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีคุณมาดาม แต่จริงๆจริงๆนี่ คุณยายสองคุณยายนี่ วิ่งวิ่งกันเก่งมากเลยนะ แต่คุณยายเจ มันบ่เป็นแต่มันบ่แม่นแต่อินเทอร์เน็ตบ้านแม่ยายเป็นตาอยากหัวบ่ 5G พุ่นเดะนี่ 5G แหมก็ยังเป็นแหม โอ้แดด ส่องตา อากาศบ้านเจ้าเป็นจั่งใดยายมื้อนี้ ยังอยู่อยู่บ่ล่ะคุณยายไพน่ะ อุ๊ยอากาศบ้านหนองบัวเป็นจั่งใดมื้อนี้อิงแลนด์เป็นจั่งใดอากาศอิงแลนด์ คุณยายทานข้าวเย็นหรือยัง แต่จริงๆมันก็3 ทุ่มแล้วเนาะ3 ทุ่ม 15ของไทยแล้วเนาะตอนเนี้ยคุณยาย บัวพี่แนมบ่ใครเห็นคอมเมนต์แหมบัว แดดส่องนำสายตาก็บ่ค่อยดีนำอยู่แล้ว ขอบคุณทั้ง9 ล้านดวงใจนะคะ9 ล้านดวงใจแล้วก็3 love จอดไว้แล้ว พี่สาวว่าซั้น กำลังจะ เตรียมตัวอาบน้ำ โอเค โอเค โอ้ มื้อนี้โตสิไปไถนาเนาะ พี่ลืมไป วันศุกร์ โอเค โอเค น้องหล้า จัดไป จัดไป มีงานมีการเราก็ทำไปเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆ ว่ามีเวลาเราก็ทำ คุณยายเอ้ย เวลาคุณยายขึ้นน่ะ ตอนที่เขายังไม่ได้เปลี่ยนเวลาเนาะคุณยาย มันเหมาะเจาะอยู่นะคุณยาย บ่าย 3 พอดีกับหนูเลิกงานน่ะนะคุณยาย แต่ทีนี้พอมันเปลี่ยนเวลาใช่ไหม มันมาเป็นบ่าย 2 ที่บ้านหนูน่ะคุณยาย เวลาที่คุณยายขึ้นน่ะ เต็มที่น่ะทักได้แค่นั้นจริงๆ คุณยาย เพราะว่ามันต้องทำงาน มันเป็นช่วงคาบลูกคาบต่อ ช่วงจะเลิกงานพอดีไงคุณยาย ขอบคุณทั้ง 8 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แต่หนูก็จอดทิ้งไว้ให้คุณยายจนจบนะคุณยายจ๋า <chuckles> โอ้ย ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คือเวลาขึ้นนี่จำเวลาได้ของบ้านคุณยายเนาะ แล้วก็บ้านแม่ใบคนหนึ่งเนาะ คือเวลาจำได้ แต่นอกนั้นนะมันจำเวลาใครไม่ได้อะ คือมีเวลาถ้าจับโทรศัพท์ขึ้นมาดูเห็นก็คือไป สวัสดีทั้ง 11 ล้านดวงใจนะคะ โอ้ย แดด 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 แดดดีจริงๆ เอาน้องบัว <chuckles> แอบ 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 แอบแล้ว <chuckles> อ้ายสมบูรณ์โตแม่น้องบวม แล้วมาปากสมาแจแท้ บู๊ย ผู้หญิงบางคนนี่อายได้เว้านี่ อันน้องบัว โอ้ย ลาวเว้าเป็นเนาะ <laughs> ลาวเว้าเก่ง ปานนั้นล่ะเพิ่นเว้ามื้อนี้ ผมพูดไม่ค่อยเก่ง ว่าซั่นว่า ผมพูดไม่ค่อยเป็น ว่าซั่น โอ้ย เว้าปานต่อยหอยเอาโลดเด้เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณยาย คุณยาย JR ของเรา โอ้ยไปอาบ น้ำจ้าว่าซั่นว่า เอื้อย วันคืนไหนจ้าว่าซั่น ฮะ บ่เข้าใจ จะไปอาบน้ำ จะเอื้อย วัน คืน ไหนจ้าไม่เข้าใจ โอ้ย ตัวหนังสือก็น้อยน้อยเนาะ โอ้ยแล้วคะคือ หยังนี่ในตัว ในตัว คนเป็นหนุ่ม บ้าน เฮาก็ว่า แต่ทรมาน ใช่ ตัวพี่สุว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ คนเป็นหนุ่มบ้าน เฮากะว่า ตากอิหยังเกาะตากหำ ขายตั่วพี่สาวว่าซั้นเอาติ <laughs> โอ้ปานนั้นติ <laughs> โอ๊ย เอาน้องออยน้องออยโอ้เลิฟสี่วันนี้ได้สี่ได้สี่จริงๆ เลิฟสี่จ้า พี่สุ น้องออยบ่ได้ขึ้นแม่นบ่มื้อนี้ ไปรอพ้อน้องบัวอยู่หลายบ้านอยู่ตั่วมื้อนี้ แต่ก็บ่มีเวลาพิมพ์ให้เขาเจ้าดอก ฮอดบางหม้องฮอดได้ทักฮอดน้องสาวซ้ำบ่บุนี่ โอ้ย วันศุกร์แล้ว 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 ดีใจเด้ ดีใจเด้ มื้อนี้ ไอ้งานที่ว่าพี่มีทุกวันศุกร์น่ะน้องอ้อย เบิดแล้วเด้ บ่มีแล้ว พู้นอีกเที่ยหนึ่งก็พู้นล่ะ สิเริ่ม แบบ แต่ว่าบางครั้งเขาอาจสิมีแบบ มีงานมีหยังเขาก็สิเขียนมาบอกเราไป แต่ว่าบ่ได้มีทุกศุกร์แล้วแหม อัน น้องออย เบิดแล้ว สิเริ่มอีกเที่ยหนึ่งแบบทุกมื้อเลยน่ะ เดือนเมษาบ่ ต้นเดือนเมษานะ ต้นเดือนเมษานะ ถ้าจำบ่ผิด ฟรีไปอีก 4 เดือนน้องออย 4 เดือน โอ้ มันเมษาติ คัน 4 เดือน เดือนไอ้ ก่อนเมษา เมษา พฤษภา ไอ้ อิหยัง กุมภา เดือนมีนา มีนา มีนา เริ่มเดือนมีนา จากนี้ไปอะ พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภาเนาะ 4 เดือน 4 เดือนบ่มี โอ้ย สำบาย สำบายหูดากเด้ เงินก็อยากได้น้องออย แต่คือถ้ามันมีก็ต้องไปจั่งซี้ ก็คืออดบ่ได้จั่งซี้นะ แต่ถ้าบ่มีอีหลีก็คือบ่มีก็คือบ่มีแหม ก็คือโอเคน่ะนะ แปลกบ่ มนุษย์ หมานุษย์นี่เนาะ เขาว่าหมานุษย์ เอา น้องบัวสิได้อาบบ่ล่ะน้ำมื้อนี้น้องหล้า บ่ล้างก็บ่ล้าง มันเป็นหยังล่ะน้องหล้า ไปโลด ลางคาลูกค้ามา เขาได้กลิ่น เขาก็สิบอกว่า อุ้ย กลิ่นอะไรทำไมหอมจัง เมนูนี้ เมนูอะไรเหรอ สั่งได้ไหม เพิ่นสิว่าเด้ <laughs> เอ้ย ขอบใจคุณนะ คุณยาย JR แล้วก็น้องออย แล้วก็น้องบัวเด้อ มาอยู่เป็นหมู่ขับรถกลับบ้าน ใช่ๆ ก็ดี ดีอย่าง เสียอย่าง นะพี่สุ มีก็ได้เงิน ไม่มีก็ได้พัก ใช่ๆๆ น้องออย การ กะเพราเงินโยนลงแหน่จักหน่อย ช่วง 4 เดือนนี่เนาะ บ่มีเงินเดือน <laughs> แม่นบ่น้องบัว น้องบัวลาวแฮ่งด่าคออยู่ <laughs> โอ้ย พี่สาวกูซั่น ไปบ้านใดก็เห็นแต่โยนแตกบึ้มๆ อยู่ว่า <laughs> เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปจั่งซั้นล่ะบัวเอ๊ย เออ จอดจ้าปวดตาจ้า โอ๊ย มันก็เป็นตาปวดดอก มื้อนี้ไปบ้านใดเห็นแต่น้องบัว แล่นต๊องง่องต๊องง่องต๊องง่องอยู่แหม แต่พี่พิมพ์บ่ได้ ไปตำกันว่าซั่นกับน้องบัวมื้อนี้น้องออย เออ คุณยาย JR ฟังออกอยู่เนาะ เมื่อกี้ เล่าถึงเรื่องงาน ปกติวันศุกร์ ทุกวันศุกร์หนูจะมีงานต่อไง คุณยาย JR ทุกวันศุกร์ จะมีงานต่อ แล้วมันก็มีรายได้เสริมเนาะ เอา ไอ้เสน่ห์ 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 เป็นไงสำบายดีบ่เจ้า เหลือหลายปานใดไอ้เสน่ห์เจ้าน่ะ เลิฟ 5 บรรยากาศดีแท้ครับ จ้า ไอ้เสน่ห์พูด พอดีกับไอ้ อิหยังเกาะ เขาเอิ้นมัน แดดดี มื้อนี้แดดดี แดดดี ไอ้เสน่ห์โทษเด้อ ข้อยให้ลูกกุญแจบ่ได้ว่ะ ข้อยขับรถอยู่ คุณยายเลิฟ เลิฟ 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 จากไอ้เสน่ห์ เมื่อคืนบัวก็ยังงงนะอ้ายสมบูรณ์ แยง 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 อีหยังเนาะ แยม แยมมาบ้านพี่สาว น้องออย แต่พี่ แกน่ารักจ้า หัวส่ำอิกส่ำอ้อยปานผู้หญิงแหม เป็นตาอยากหัวบ่ พี่ชายโตแหมบัว มื้อนั้นพี่ไปเห็นเลานั่งเว้าอยู่พี่พิมพ์ไปว่าจั่งใดรู้จักบ่บัวว่าจั่งแม่นเพิ่นปากสำมะแจซั้นดอกเพิ่นหัวขวัญว่าซั้นเพิ่นหัวขวัญพี่ <laughs> พี่ว่าให้เลาแหม ไอ้สมบูรณ์นั่นแหม มื้อนี้บ่พาไปซื้อของดอกพาขับรถกลับบ้านตรงเลยตรงบ้านเลย ไม่ซื้อของ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้ คิดหาเมนู มื้อวานนี่ต้มจืดกระดูกหมูใส่ผักดองแซ่บแซ่บน้องออยบ่ได้กินโดนแล้วเดะปกติแกงจืดพี่ได้กินดู๋อยู่ แกงจืดได้กินดู๋อยู่แต่ว่าพี่สิแกงจืดเป็นหมูสับหมูสับใส่วุ้นเส้นมากกว่าแหม แต่ว่างวดนี้ ทำ ซื้อซี่โครงมาเนาะมื้อ ใส่ซี่โครง มื้อนี้ยังบ่รู้เลยว่าสิคิดหาเมนูอยู่ แต่สิว่าไปก็บ่ได้กิน ตำบักแครอทโดนแล้วเดะ ขอบคุณทั้ง7 ล้านดวงใจนะคะขอบคุณค่ะ หัวเราะอิหยังน้องบัว หัวเราะอะไร ใกล้สิฮอดบ้านแล้วจ้ะใกล้แล้วใกล้แล้ว อดเอาเด้ออดเอาอดเอา ว่าจั่งไปอาบน้องบัวคันซั้นจั่งไปอาบอีก บ่ถึง5 นาทีก็ฮอดบ้านแล้วน้องบัวนี่ ฮอดบ้านพี่ก็ลงละ แซ่บๆใส่ผักดองว่าซั่น ไม่รู้ของน้อง ออย เป็นหรือเปล่า ของพี่บัวมันอิหยัง มันสะดุดขัดข้องหมายถึงของพี่แม่นบ่น้องบัว พี่ไปงงอินเทอร์เน็ตพี่ว่าน้องบัวไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตบ้านอินเทอร์เน็ตมือถือ เป็นหมดไหมน้องบัว ช่วงนี้ไหม พี่งงว่ะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ยายไพบอกว่า อันไข้เติบอยู่ว่าซั่น โดยเฉพาะช่วงดึกๆเนาะ มันบ่น่าสิสะดุดก็ยังสะดุดแหมช่วงคืนแหม งงงงอยู่นะ ดึกๆมาแบบปกติสิบ่ค่อยมีผู้ใดมาดึงอินเทอร์เน็ตไปเนาะ แฮ่งสะดุดคักกว่าตอนกลางวันแหม ตอนนี้ไม่สะดุด จ้าว่าซั่นว่า 5G อยู่เดะ 5G อยู่ ขอบคุณพี่เสน่ห์เด้อที่มานั่งรถกลับบ้านเป็นหมู่ หมู่คุยหมู่ปากหมู่เว้า เจ้าก็เลยบ่เว้านำหมู่เนาะส่งแต่สติกเกอร์มา มื้อนั้นสรุปแล้ว อั่น อันแน่นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ <laughs> จ้าๆๆขอบคุณจ้าเออ กำลังจะถึงบ้านแล้วจ้า โบกมือย้อยๆกันได้เลย อีกประมาณนาทีหน่อยๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณ อ่า ด้านบนด้วยนะคะ7 ล้านดวงใจตอนนี้ด้านล่างก็มีกี่คน มี1น้องออย2คุณยาย JR 3ไอ้เสน่ห์4น้องบัว4คนแสดงว่ามีคนจอดให้อยู่3คน